สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์แล้วก็ยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลย เพราะว่ายีนจะมาแนะนำรถที่ยอดฮิตยอดนิยมและที่สำคัญ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ยินมี ซี สอง ศูนย์ ดี AVANTGARDE ดับเบิลยู สองศูนย์หก มาแนะนำถึง สอง คันและ สอง คันนี้เป็นสี Rare Item นะคะ สีน้ำเงินเข้มนั่นเองค่ะสองคันนี้ต่างกันที่แค่เลขไมล์แล้วก็ราคาเท่านั้นเอง และ สอง คันนี้ยังไมล์น้อยสุดๆไปเลย เดี๋ยวยินไปแนะนำทีละคันค่ะ ไปรับชมกันเลย
Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์
สำหรับคันแรกนะคะ คันนี้ก็เป็น ซี สอง ศูนย์ ดี AVANTGARDE ดับเบิลยู สองศูนย์หก เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แต่ถนนมาเพียงแค่ สองหมื่น กิโล และราคาสุดคุ้มวันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งรถปี สองพันยี่สิบสอง จด ยี่สิบสาม เช่นเดียวกันเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่เลขไมล์เท่านั้น คันนี้เลขไมล์สูงขึ้นมานิดนึง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น และราคาก็ถูกลงค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ชอบคันไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าออปชันทุกอย่างบอดี้เดียวกัน ออปชันเหมือนกัน ซื้อได้ซื้อค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มารับชมภายในของเขากันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวยินยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งคันนะคะ สองคันนี้เนี่ยออปชันเหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ภายในของเขาจะได้เป็นโทนสีดำเบาะหุ้มด้วยหนังแท้เลยค่ะ ทุกอย่างสวย perfect ใหม่มากๆนะคะ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วก็ยัง Memory Seat ได้ถึง สาม ตำแหน่ง รวมไปถึงไฟ Ambient Light ตกแต่งห้องโดยสารคันนี้สามารถปรับเฉดสีได้ หกสิบสี่ สีเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction สาม ก้านแบบนี้ ทุกอย่างจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยค่ะ มีเกียร์ Paddle Shift หลังพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์คอ เก้า สปีดอีกด้วย หน้าจอแสดงผลเรือนไมล์นะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเลยค่ะ หน้าจอกลางเทียบเท่ากับ iPad เลย สิบสองจุดเก้า นิ้ว ทุกอย่างเป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยค่ะ รองรับได้ครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ มี Navigator ให้ดูด้วยค่ะ แล้วพี่ดูภายในคือสวยหรูหรามากๆ ด้วยวัสดุตกแต่งแบบ piano black นะคะ สีดำเงา แล้วทุกอย่างสภาพโดยรวมคือใหม่มากๆทั้งสองคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน หรือว่าเลขไมล์ สองหมื่น คันนี้ ไม่มีตำหนิหรือชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นค่ะ รับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอใหม่ สวยคุณภาพดีแน่นอน ในส่วนของด้านหลังเรียบหรูดูดีมากๆ ไฟท้ายเป็นตัวฟันฉลามสวยดีไซน์มาเก๋ ได้เป็นกล้องถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะคะ ฝากระโปรงท้ายค่ะ เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ยังสามารถเปิดปิดแบบไม่ใช้มือ Hand Free Access ได้อีกด้วยค่ะ ด้านในก็คือกว้าง มาก ๆ เลย สภาพโดยรวมของคันนี้นะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ สามารถพาช่างเข้ามาดูเข้ามาเช็คได้เลยนะคะ เพราะว่าเรารับประกันรถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนค่ะสองคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลล้วน สี่ สูบ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อย แรงม้า และปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ของทั้งสองคันนี้มาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์หมดพร้อมกันเลยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์